มีหลายท่านสอบถามเข้ามาอยากได้ที่สวนสวยๆ ไว้ครอบครองสักแปลง อยากจะบอกว่าแปลงนี้คือคำตอบค่ะ ที่สวน สิบห้า ไร่เอกสารโฉนดแถมบ้านค่ะ ที่ดินหน้ากว้าง หกสิบ เมตร พิกัดที่ดินบ้านส้มกบงาม ตำบลเสมา อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมาน้ำไฟพร้อม ห่างจากบ้านโศกแจ้งและโรงเรียนบ้านโศกแจ้งเพียง หนึ่ง กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ที่ดินติดถนนลาดยาง พื้นที่ภายในสวน ล้อมรั้วด้วยเสาปูนขึงลวดหนาม ตีทับด้วยแผ่นเมทัลชีทรอบสวน เทถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก หนา สิบ เซนกว้าง สี่ เมตร ยาว สามร้อยห้าสิบ เมตร จากประตูรั้วหน้าสวนจนถึงท้ายสวนค่ะ ได้สำรวจตาน้ำและขุดเจาะน้ำบาดาลโดยเจ้าหน้าที่จากกรมทรัพยากรธรณี สูบขึ้นถังเก็บน้ำสองได ความจุรวม สามพัน ลิตร เดินท่อ พี วี ซี ทั่วทั้งสวน สามารถเปิดใช้น้ำทั้งสวนโดยไม่ต้องใช้ปั๊ม มีบ้านพักคนงาน บ้านพักเจ้าของบ้าน บ้านพักแขกด้วยนะคะ มีครัวด้านนอกและห้องน้ำนอกบ้าน มีที่จอดรถ มีบ่อนน้ำขุดไว้สี่บ่อไว้เลี้ยงปลา มีโรงเรือนสามารถเลี้ยงหมูไก่ได้ค่ะ หรือปรับปรุงเปลี่ยนโรงเรือนใหม่ตามใจคุณลูกค้าได้เลยค่ะ มีต้นไม้ใหญ่ร่มรื่น เช่นต้นมะฮอกกานี ต้นสาทร ต้นจำปี ต้นชัยพฤกษ์ ต้นแก้ว ต้นคูน บุหงาสารี รอบสวน ปลูกพืชผลไม้หลายชนิด เช่น มะนาว ส้มโอ ฝรั่งกิมจู มะม่วงหลายสายพันธุ์ ชมพู่กระท้อนค่ะ อยากจะบอกว่าแปลงนี้สุดคุ้ม ราคาพิเศษมากค่ะ ยกแปลงเพียง หกจุดเก้า ล้านบาทเท่านั้นนะคะ เฉลี่ยไร่ละ สี่แสนกว่าบาทเท่านั้นค่ะ เอกสารโฉนดพร้อมโอนไม่ติดภาระค่ะ สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือสนใจต้องการนัดหมายลงดูพื้นที่ทักข้อความมาได้เลยค่ะ ยินดีตอบข้อสงสัยและพาลงดูพื้นที่ก่อนตัดสินใจซื้อ ขอบคุณค่ะ